ความลับหนึ่งมาบอกทุกคนเพราะว่าคนที่บอกมาตอนนี้เขาอยู่ในเรียนจำผมเคยโกรธผมเคยโมโหทั้งแอนนาฮิปโปลและพุดเดิ้ลในวันที่ออกมาบอกว่าโมเนี่ยสภาพเหมือนนอนหลับแต่พอผ่านมาอีกประมาณไม่ถึงสองสัปดาห์บอกว่าโมเนี่ยสภาพเป็นอีกแบบหนึ่งผมรู้สึกโกรธมันมากนะโกรธพวกมันมากเลย ขึ้นในใจคิดในใจว่าเฮ้ยทาไมมึงเป็นเพื่อนกับภาษาอะไรวะมึงไม่คิดจะปกป้องเพื่อนมึงเลยหรอมึงก็รู้อะแบงค์วัดีลูกมึงก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าความเป็นจริงมันคืออะไรและสุดท้ายแอนนามาเฉลยแล้วก็มาสารภาพกับพวกเราเองว่าพวกหนูโดนขู่ฆ่าค่ะพวกหนูไม่กล้าค่ะ พูดได้นะเพราะมันคือเรื่องจริงเขาไม่ควพูดกับผมกับหมอแม่สิตังไอ้แป้งแสบเพราะตอนนี้เขาอยู่ในเรือนจำนะไม่ใช่ครับกลุ่มแอนนาครับเพื่อนโดนขู่นะครับส่วนแม่เนี่ยวันนั้นถ้าผมตั้งข้อสังเกตว่าแม่เชื่อฮิปโปผมว่าน้องไม่ตาย มีการปล่อยข่าวว่าน้องเนี่ยว่ายน้ำแล้วไปขึ้นอยู่ตรงพระราม5คำถามจากสะพานพระราม7เลยม,มานิดหนึ่งตกเรือตรงโต๊ะพี่บุญสงครามแตงโมจะต้องเป็นนักไต่กีฬานะถึงจะว่ายน้ำแล้วมาขึ้นตรงสะพานพระราม5ได้ไกลมากนะพี่อยู่ตรงวัดปากน้ำอะอยู่ซอยสตีนนท์ไหนคิดดูว่า ต้องมาขึ้นแล้วไปไหว้ขึ้นตรงสภาพระรามห้าได้นี่ไม่ธรรมดานะผมจะบอกให้นะฉะนั้นคือผมก็ยังเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่มีความเชื่อเลยว่าน้องตกเรือนะ EP นี้จะเข้มข้นขึ้นนิดหนึ่งนะเข้มข้นเพราะอะไรวะเพราะทุกคนน่ารักมากฟังกันอย่างมีความสุขไม่มีใครเคาะหน้าจอกูก็พูดไปเหอะไม่มีใครเคาะหน้าจงหน้าจออะไรกูเลย ไม่มีการขยับขยื่นของหัวใจฟังกันมีความสุขฟังกันเพลินนี่ไงมันต้องอย่างนี้ไงมันต้องไทยแลนด์อย่างนี้แหละ <c oughs> <c oughs> พอด่าเสร็จเคาะขหญ่เลยหอ,อทั้งใจฟังใช่ไหมนะมันมีนิทานเรื่องหนึ่งมันเป็นนิทานที่ค่อนข้างที่จะเป็นนิทานที่ดูแล้วน่ากลัวมันมีคนกลุ่มหนึ่ง ได้พาผู้หญิงคนหนึ่งไปในที่ที่หนึ่งซึ่งมีบุคคลบางบุคคลรอผู้หญิงคนนี้อยู่แต่พอรู้ว่าผู้หญิงคนนี้โดนหลอกมาคนที่รออยู่เขาจึงกลับเขาจึงกลับนะแต่ผมไม่ได้บอกนะ ว่าคนที่รออยู่เขาเป็นใครแต่จงจำไว้ว่าอย่างที่พี่อัจฉริยะบอกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับข้างบนเลยข้างล่างเลยไม่เกี่ยวเลยนะคนที่รออยู่ขับใครขับคลาว่าแม่จะบอกดีไหมเนี่ยเยเอาเป็นว่า นิทาเรื่องเนี้มันเจ็บปวดและทรม,มานตรงที่ถ้าผู้หญิงคนเนี้เขารอดมาได้คนบนเรือก็ไม่รอดคนที่พาเขาไปก็ไม่รอดเพราะเขาตั้งใจที่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด มีการเปลี่ยนสถานที่ในการพาผู้หญิงคนนี้การเปลี่ยนสถานที่เกิดจากอะไรการเปลี่ยน,สถ,นสถานที่เกิดจากการที่ผู้หญิงคนนี้ร้องและโวยวายสถานที่สถานที่นี้ เคยเป็นร้านอาหารริมน,น้ำมีตู้เย็นซึ่งเป็นตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ติดตาม EP ที่4พรุ่งนี้ทำไมต้องมีตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ที่เป็นตู้แอร์ติดตามนะน,ะน,ก,มะนกมาแล้วเห็นไหมเสียงนกมาแล้วเป็นเรื่องปกติต้องหยุด ถ้าลกมาแล้วต้องหยุดก่อนนะเดี๋ยวติดตาม EP สี่ค่อยๆไปค่อยๆนวดค่อยๆนวดนะผมจะพยายามบอกใล่เรง,งเรื่องราวให้ทุกคนติดตามต่อพวกนี้เราจะอยู่ด้วยกันทุกวันกับทุก,ทก EP ร้านที่ปิดใช่ไหมอืมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่จะรัน92 งองละสิร้านริมน้ำเยอะแยะบ้านฉันก็ร้านน้ำนี่ไงจริงๆอ่ะมันคือบ้านฉันเองมันจริงๆมันคือบ้านฉันเองนี่ก็ร้านริมน้ำไงเห็นไหมผมไม่รู้จะฟังใครนะเรื่องราวข้อมูล่ะมันมีเยอะแยะเรื่องราวข้อมูลมันมีเยอะแยะนะผมพยายามจะไล่เลี่ยงให้มัน เข้าใจง่ายที่สุดมีคนตั้งคำถามครับว่าทำไมถึงลื้อฟื้นคดีผมว่าส่วนหนึ่งนะพี่พี่อะไรวะเนี่ยพี่สยามทิพย์ผมว่าแม่งเฮี้ยนว่ะผมเชื่อเรื่องนี้นะผมว่าไอแต,แตงโมนี่มันเฮี้ยนว่ะจริงๆไม่รู้นะเวลาเรา เอาข้าวเอาขนมเอาน้ําให้ทุกวันก็บอกมันทุกวันว่าถ้าเกิดมันจะต้องเงียบก็เงียบนะแต่เกิดมันจะไม่เงียบแกก็ส่งสัญญาณมาหน่อยนี่เป็นรูปภาพครบหนึ่งปีในคดีตังโมนะนี่คือปริศนาเกี่ยวกับเรื่องของคดีที่อยู่ในภาพนี้ทั้งหมดอัน,นเนี้ยเน,นี่ยอันเนี้ยมันเป็นกระดาษจับได้ไหมวันที่น้องเสียเนี่ย มีคนส่งกระดาษไปให้แม่แตงโมจําได้ไหมมีใครจาได้บ้างที่น้องเสียแล้วก็มีกระดาษไปสอดอยู่ใต้ใต้อประตูห้องแม่แตงโม,มที่คอนโดอจำได้ใช่ไหมเขาเขียนไว้โดยละเอียดด้วยนะจริงๆแล้วซึ่งกระดาษใบนี้เราก็เห็นกันหมดแล้วะนะฉะนั้น พอเรียบเรียงได้เขาียกพอเรียบเรียงได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วผมก็เชื่อว่าคนที่เป็นคนเขียนกระดาษนี้มันไม่ได้มีอยู่จริงเรียก oh <man. S 1> ว่างงว่าทําไมกดรหัสหน้าจอขององลตโมเขาทําได้ยังไงอผมว่านะส่วนหนึ่งอะพี่ในการที่จะไขคดีหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยดิมีความเชื่อว่าเขาน่าจะมีการติดต่อกับทางตัวของ Apple หรือเปล่า อันนี้ต้องคุยกับตรงๆนะการสืบพดีกันไขคดีเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยผมเชื่อว่าตํารวจเนี่ยเขามีวิธีของเขานะคนที่เขาเป็นพวกโปรแกรมเมอร์เก่งๆมันทําได้นะเว้ยพี่พี่รู้ว่าคนไทยอ่ะมันสามารถทําได้ถึงขนาดว่ามันเข้าไปแฮกเกอร์ข้อมูลของธนาคารก็ขอขอนุญาตพูดชื่อนะธนาคารกรุงเทพอ่ะจริงๆไม่ได้คับเอบเพืไม่ยอมแน่นอนนะ ขณะ FBI ขอ Apple ID อเขายังไม่ยอม,มต้องฟ้องศาลกันเลยนะผมว่าคนไทยนั่นเก่งนี่ถ้ามันเข้าไปแฮกธนาคารกรุงเทพได้ผมว่าการเปิดหน้าจอแตงโมงคงไม่ยากะนะยังไงนะคนเขียนไม่มีอยู่จริงมันเป็นเรื่องของอุปโลกในคดีตังโมงเนี่ยผมจะบอกให้นะมีการสับขาหลอกในช่วงแรกอะตลอดตลอดสเดือนเต็มที่เราไม่หลับไม่ได้นอนมีทั้ง ของจริงและของปลอมมาสร้าง AI ให้สับสนพี่ต้าวอกดีจ้ะจริงๆไม่ได้ซับซ้อนหรอกมันมีมันมีข้อมูลปลอมกับข้อมูลจริงจวงกันไปโยนไปให้สับสนข้อมูลจริงคือรีบทำความสะอาดเรือทำไมอ่ะทำไมถึงรีบทำความสะอาดเรือทำไมท่อเรือปตากแดดทำไมรีบมีสำนึกไป โกนหัวบวชจะอยู่ในอีพีพรุ่งนี้กับเรื่องนี้จนแฟนผมกับผมอ่ะอูโดนตักเตือนเลยโดนเตือนเลยทุกนทะเลาะกันนะสงสัยอยู่เหมือนกันนะต้องรีบนะอเห็นไหมทำไมต้องไปที่สะพานพระรามห้าไม่ไปสะพานพระรามห้าได้ยังไงคะกองทัพนักข่าวไปอยู่ที่ นะตรงวิบูรณสงครามหนึ่งอ่ะเป็นร้อยต้าไปพระรามห้าถูกแล้วมีทุกจุดพรุ่งนี้เราคุย EPC เกี่ยวกับเรื่องของข้อสงสัยของตัวคดีนี้มะก็อพิสูจน์หลักฐานมาเจอเส้นผมวันที่สี่เลยนะสี่วันเลยนะถึงมาเจอเส้นผมทำงานได้รัดก,กุ่มมาก คนที่จะพาไปบวชใครคือใครก็มีสองคนที่ไปบวชก็คือคุณปอคุณโรเบิร์ตโดยคนนี่ทำพิธีให้คือพระอาจารย์ที่อยู่ที่สมุทรสาครใช่ไหมเออเออเอเฮียไม่พูดต่อแล้วแม่มึงร้องสักขนาดนี้อา่าวอยหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยกูงงชี่เบงเลยเออโกห เป็นแบบนี้แหละเป็นแบบนี้แหละผมทําให้แล้วนะหลายๆคนหาว่าผมไม่ยอมพูดถึงเรื่องคดีตะโมผมทําให้แล้วนะผมบอกแล้วครับว่าผมถามว่ามันไม่มีคนคนไหนหรอกที่อยู่ดีเอาลูกคนตายเข้าบ้านนะเว้ยผมถามว่าการเอาลูกคนตายเข้าบ้านเป็นเรื่องดีเหรอถ้าผมไม่มีจิตปรัชนาดีกับไอ้แตงโมเนี่ยไม่มีทางหรอก ผมทำตั้งแต่วันที่24กุมภาพันธ์เมื่อ3ปีที่แล้วจนที่เนี่ยเนี่ย24เนี่ยครบ3ปีอะ่ะมีใครทำได้ย่างผมเปล่าเอาข้าวเอาขนมเอาน้ำจุดทูบไปมันทุกวันอะ่ะอยไม่พูดแล้วเออเ <c oughs> ชื่อบังจากนัมนไม่เคยเชื่อไม่เคยเชื่อ เอความยุติธรรมจะมีจริงไหมพยาใสลุงจำชื่อนี้ไว้พยาใสลุงวันหนึ่งเมื่อถึงเวลานะผมจะออกมาเฉลยท็อปนิววันนี้อาจารย์เบียร์กับปู่มหามุนีดูเดือดมาก เมื่อถึงจุดผมจะมาเฉลยนกนอกร้องทักเหมือนเตือน,ม,น,ม,นมันก็เป็นห่วงทุกคนที่ทำคดีแหละเจ๊กำไรวันนี้เราก็ทำได้ในพื้นฐานที่สามารถที่จะพูดได้ในบางเรื่องมันอาจจะจริงหรือไม่จริงอันนี้เราก็บอกไม่ได้ แต่เป็นคดีตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างจริงๆนะเดี๋ยวจะบอกให้